ทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กับช่อง What's Gamer นะครับวันนี้นะครับเราก็มาเปิดเพลงเล่นเกมอีกแล้วนะครับผมก็คงไม่ทำบ่อยหรอกแบบนี้เพราะว่าผมลองไปปรับแต่งหรือว่าลองไปเทสทดสอบในการอัดคลิปดูแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันต้องปรับเสียงให้ดังนะครับผมถึงจะได้ยินเสียงดังตามแล้วถามว่า ดังไปดีไหม ผมรำคาญครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะทุกคนมันดังอยู่ในหูอ่ะคือแบบผมต้องใส่หูฟังนะครับเพราะไมค์ติดอยู่กับหูฟังอ่ะมา เรามาดูพูดถึงอีเวนต์ใหม่กันนะครับเป็นอีเวนต์ใหม่วันนี้เลยนะครับไพ่ทาโร่หมีสปริงกับแกนหัวมุมกักขังนะครับ วิธีการตามหานะเราต้องหา S นะครับ4ใบ นะทั้ง2ชิ้นเลย การหาต้องหา A กับดักสีทองนะครับ3ชิ้นแล้วก็แกนสีทอง2ชิ้นนะครับ แกน A บวกนะเพื่อแลกเป็น S อีเวนต์นี้นะครับ มี limited อะไรมาให้ด้วยนะlimited นะครับ ก็มีการเล่นก็จะเล่นครบ10ครั้งได้ออฟแสงเล่น triple ได้สุ่มอันนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมเห็นมีกิจกรรมอะไรน่าเข้าเกมว่าแบบ login 3วันแม้แล้วมันได้อะไรนะลองดูก่อนนะครับ นี่ก็กดเพชรก้อยทองนะวันจันทร์วันพุธเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ login วันที่10นะครับเวลาบ่าย3เริ่มบ่าย3นะได้รูเล็ตเพชรนะครับ100เพชรได้รูเล็ต100เพชร1ชิ้นนะครับ login วันที่11นะครับตั้งแต่วัน10โมงถึงเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืน1นาทีนะครับ ลูกบาศก์แบบเลือกทดลองนะครับ top S บวก1นะครับก็คือแบบทดลองให้เล่นนะครับเป็นจี้นะน่าจะเป็นจี้นะครับ แล้วก็10วันที่12นะครับได้ buff เพชร100เมื่อ login ทุก3วันนะครับก็คือเหมือนแบบแจกทั้งหมดแต่ประมาณ400เพชร นะครับ3วันนี้นะแล้วก็มีทดลองจี้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ทดลองก็จะมีหมวกไทเทเนียมมีรองเท้า drop มีก๊อปปี้ราชาถูกเนเทศนะครับให้เราเลือกอย่างหนึ่งนะ โอเคประมาณนี้นะ นี่แล้วก็นี่ครับเล่นครบ10รอบได้รับแสงเกียรติยศนะครับแล้วก็ ในอันนี้ได้ทุกวันนะเริ่มตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่13เลยนะครับเล่น3รอบได้30เพชรนะครับวันหนึ่งเล่น10รอบอะครับขั้นต่ำเราจะได้ทั้งหมดในนี้นะ แล้วก็ออฟมีให้ตามนี้เลยนะครับ มา เราจะไปสุ่มกันนะครับ ผมถามว่าอีเวนต์นี้ผมแนะนำไหมผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับเพราะว่า จากจี้ทรงๆแล้วอ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้เลยแล้วก็ยุคนี้คนที่ไปจุดสตาร์ทก็จะมีพวกเอโรนี่เนาะที่ยังไปอยู่ นะครับผมก็ยังมีเอาตัวนี้ไปเล่นบ้างนะครับเอาตัววิกไปเล่นบ้างนะครับก็มีบ้าง แต่น้อยนะน้อยน้อยที่จะเล่นนะครับไป เราเริ่มกันที่เนี่ยแหละครับ 60,100 เพชรนะครับตีไปเลยดูซิว่าเราจะปิดเท่าไหร่นะครับ ถามว่า เอาแบบผมไม่ตัดคลิปอย่างเงี้ยไม่ตัดเพลงมาใส่นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเพลงของเกมมันดียังไงนะครับ ผมไม่ต้องเอาไฟล์อะไรไปเพิ่มในคลิปนะครับทำให้มันอัปโหลดได้เร็วขึ้น อันนี้คือข้อดีนะครับที่เกิดขึ้น แต่ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือ อย่างที่ผมบอกครับผมรำคาญนะครับทุกคน <laughs> เอาจริงๆนะมันดังจริงๆนะทุกคน คือผมA บวกมา1นะครับ ทุกคนลองใส่หูฟังเล่นนะเปิดเกือบสุดเหมือนผมนะครับ A บวกมา2แล้วนะ จริงๆผมลองเปิดสุดแล้วนะครับ แต่ว่า ก็หึมอ่ะ เปิดสุดมันดังนะครับ ดังจริงนะ ผมเคยลองแบบเปิดในโทรศัพท์เนี่ยดังนะครับ แล้วก็ปรับหูฟังให้เบาเพื่อผมจะแบบ อยู่ได้ยาวๆ แต่ว่าไม่นะครับ ไม่ ถ้าผมปรับหูฟังเบา เสียงที่ออกมาในคลิปก็จะเบาไปด้วยนะครับ ผมต้องปรับให้ดังทั้งหมดเลย และแน่นอนนะครับว่า หูแตกอะนะครับ <laughs> ผมใส่หูฟังข้างเดียวนะครับ ผมต้องใส่ข้างเดียว ใส่สองข้างไม่ได้ครับ ปวดหัวนะครับ เพราะว่าใส่สองข้างก็แบบ โอ้โห ดังเลยอะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็ มาอัดกันแบบชิลๆนะ เพราะว่าเราจะได้อัพโหลดเร็วด้วย ก็ดีนะครับ ข้อดีก็ดี แต่ว่าผมชอบอัดคลิป ผมชอบตัดคลิปมากกว่า นะครับ ถ้าคนดูคลิปผมช้าหน่อย มาลงช่วงเย็นหน่อยก็ อดตาอดใจรอกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบตัดคลิปซะมากกว่านะครับ ผมไม่ค่อย อยากเปิดเพลงแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าตัดคลิปมันได้ทำอะไรมากกว่าแบบอัดเฉยๆ แล้วก็มาลงนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนดูชอบหรือเปล่านะ เอบอกว่า โอ้ย เอบอกไม่มานะ ตอนนี้ได้เอสมา1ใบนะ แต่ไม่รู้ว่าเอธรรมดาครบหรือยังนะครับ อีเวนต์นี้นะผมใน ID นี้ผมจะมาสุ่มเป็นจี้กักขังแล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่าสายวิกอะเอาเป็นแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายจะดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงตัวสายวิกมันก็ต้องเล่นสายวิกอยู่แล้วถูกปะ ถูกปะมันคือแบบได้เคลื่อนย้ายมันก็จะได้เคลื่อนย้ายไปสร้างแล้วก็จบวิกอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ว่า คืออันนี้มันเปลี่ยนจากการเคลื่อนย้ายนะครับ เป็น กักขังนะ ก็คือถ้าเราดูดเขาเข้ามา มันจะกักขังคนแรก แต่ถ้าที่ผมอ่านมานะ กักขังคนแรกก็คือแบบ เหมือนเราดูดโดน2ตัวอย่างเงี้ย คนที่2จะไม่โดนกักขัง น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ เขาเขียนมาแค่นี้นะ แต่เราจะไปลองดูกัน นะครับ ถ้าเราสงสัยไปเรามันก็ไม่ได้อะไรถูกปะ เราก็ต้องลองเล่นเลย ลองเล่นไปเลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราสุ่มรัวๆนะ A บวกเงียบแล้วนะครับ เงียบไปเลย ตอนนี้เงียบไปเลย ไม่โผล่เลยนะครับ โอ้โห เราสุ่มมา 3,000 เพชรแล้วนะทุกคน ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวจะ 3,000 แล้วนะ อะไรอ่ะจะ 3,000 แล้วยังได้เอสใบเดียวนะผมขอ ลองย้ายประเทศสักหน่อยนะครับ แบบเป็นสูตรอะไรเงี้ย
A few moments later.
มาแล้วครับ ตอนนี้เรากลับมาเราไม่ได้กลับมา เรามาอยู่ที่ประเทศอินโดนะครับ ประเทศรู้สึกว่าประเทศมันจะลดลงใช่ไหม เมื่อก่อนมันมีจีน อินโด แล้วก็อังกฤษนะครับ แต่ตอนนี้จีนเอาออกไปแล้ว A บวกมา2นะครับ อ๋อ พอเราเปลี่ยนมาอินโดก็ A บวกออกมาเลยนะ A บวกออกมาอีกไหม ตอนนี้ได้ S มา2ใบนะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะ บางคนบอกว่าแบบปลอมตัวเป็นไก่ ใส่ลูกเต๋าไก่ ใส่การ์ดไก่ หรือว่าใส่จี้ไก่ อันนั้นก็ผมก็เคยทำมาเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแบบนั้นนะครับ ผมก็เปลี่ยนแบบชุดเต็มนี่แหละ ขี้เกียจถอดนะทุกคน แต่จริงๆลองดูก็ได้นะ <laughs> โอเค ได้บอกมา2ใบเองนะเนี่ย เอ้บอกเอ้ยอะไรวะ ได้เอสมา2ใบเอง หา4ใบนะทุกคน เกลือไปนะครับ 5,000 ยังไม่ปิดเลย นะ แต่เรา ขอลองไป แต่งตัวแล้วสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มช่องไปเลย เอ้ย ถ้าเพิ่มช่องผู้คนจะงงอะดิ ใช่ป่ะ เพราะเรานับไว้แล้วอะ โอเค งั้นนะผมขออนุญาต สักครู่นะครับ ถ้าเพิ่มช่องมันก็จะเสียเพชรไปเพิ่มเนาะ เราเปลี่ยนเป็นการ์ด A บวกแล้วกันอะ ดีๆบางคนเปลี่ยนเป็น B เปลี่ยนเป็น C นะครับ อันนี้ขายนะครับ แพ็กการ์ด 69 บาทนะครับ ได้การันตี A บวก 1-5 นะ อ้าว พื้นที่เต็มนะครับ 1-5 นะ ผมก็ไม่เคยเห็นคนได้3ได้4สักทีก็ได้1ตลอดอ่ะ <laughs> ผมก็เคยซื้อนะทุกคน เมื่อก่อนนะผมซื้อนะครับ ที่ผมแรกๆผมซื้อนะครับ แต่ว่า พอหลังๆมานี่ผม ไม่รู้ดิ ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะทุกคน แต่เพชรผมมันเยอะมากเลยอ่ะ คือผมโกยเพชรก็ไม่ได้โกยอ่ะทุกคน มันอาจจะเป็นเพราะว่า ผมมีช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ทำอีเวนต์ด้วยแหละนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมกลับมารันวงการแล้วนะ ก็เดี๋ยวอีเวนต์ดีไม่ดีผมก็จะทำให้แหละทุกคน นะครับ จะมาแนะนำนะ อย่างน้อยตัวไหนสุ่มไม่ได้นะครับ ก็หาตัวอื่นที่มันสุ่มได้ง่ายๆนะครับ เพื่อมาทำให้ทุกคนดูนะ แล้วก็ ผมจะบอกว่า จี้การ์ดอะ จี้ไพ่ทาโร่อะมันโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไพ่ทาโร่หมีน่ารักอะผมว่าจะโอเคกว่า เพราะมันจะแบบล้มไปเลยอะเพราะมันเดินผ่านฝั่งตรงข้ามหน้าหลังอย่างเงี้ยแล้วเตะนะครับ เตะได้นะ แต่ว่าในตัวใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีความสามารถนั้นนะครับ แล้วก็ ความสามารถในการทำลายเมือง มันทำลายเมืองแปลกๆอ่ะผมไว้ อธิบายนะครับ อธิบายเพิ่มนะ ตอนนี้เราสุ่มไปก่อนนะ เราหาอีกแค่2ใบนะ เหมือนเราจะได้มา6ใบแล้วนะครับทุกคน มาไหมมาไหมมาไหม นี่ก็เข้าสู่ พันที่5นะครับตอนนี้ จึ๊บ ปึ๊บ แสงมาขนาดนี้ไม่มาได้ไงวะทุกคน โคตรเวอร์ จี้ก็ขยันเต็มนะครับตอนนี้ สุ่มแป๊บเดียวเอง ผมก็มาเปิดเพลงเศรษฐีบ้างนะครับ เพราะว่าแบบเราไม่ได้เปิดนานมันก็คิดถึงบ้างนะครับเรามาเปิดฟังกันบ้าง นะครับ เราอาจจะไปทำ ID อัตลันไม่อัตลันนะครับ อาจจะไปทำ ID Anubis แล้วก็มารีวิว Anubis ไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว อาจจะรีวิว2จี้เลยนะครับ รีวิว2จี้เลยเนี่ยรอติดตามได้เลยครับทุกคน ตอนนี้สุ่มให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ออกเลย โอเคได้มาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไข่แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ มาไหมเอ้ย อีกทีไป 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 ไม่มาทุกคน อีกทีเอ้ย อีก2ทีนะ อีก2ทีต้องจบนะ นี่ 5,000 เพชรแล้วนะครับทุกคน จึ๊บ โอเค เท่ากับเราสุ่มไป 5,100 เพชรนะครับ ดูซิว่า 5,100 เพชรปิดไหม ปึ๊บ เอ้ย ไม่ได้นะครับ ปกตินี่ ถ้าต่างประเทศมันจะมีชื่อเราขึ้นมาก่อนเลยนะครับสำหรับเป็นต่างประเทศนะ หรือบางทีมันอาจจะไม่ขึ้นเพราะว่ามันอาจจะขึ้นช้าดีเลย์นะครับ แต่ส่วนใหญ่อาจจะขึ้นชื่อเราก่อนเลย นะครับ ไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะเด้งเราช้ากว่านะ ปกติเราได้ A บวกปุ๊บมันจะเด้งชื่อนะครับ แทบจะไม่ต้องรอลุ้นอะไรเลย ถ้าไม่เด้งชื่อก็ไม่ได้ครับทุกคน เราเข้าสู่พันที่6นะครับ เนี่ยแบบไม่เด้งชื่อนี่คือไม่มีอะไรลุ้นเลยนะครับ ถ้ามัน ขึ้นมาสักพักแล้วก็ชื่อไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะดีหน่อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบไปดีใจไปนั่งลุ้นอะไรนะครับ ไม่ออกอะทุกคน เนี่ยไม่ออกนะครับ ชื่อมันจะขึ้นมาก่อนเลยนะแล้วทุกคนสังเกตนะอีกทีสุดท้ายนะ เนี่ยมันไม่มีครับไม่มี แป๊บหนึ่งนะ ครบยังเนี่ย โอเคยังไม่ครบนะครับ โอ้โห นึกว่าครบแล้วมันไม่ออกให้ มันยังไม่ครบ มันก็ไม่ออก อะไรวะ ขี้งกอะไรขนาดนั้นวะ GM ถามจริงเหอะ มา 6,000 แล้วทุกคน แค่ชิ้นเดียวนะ ขอสุ่ม lucky หน่อยครับ เผื่อของขวัญคะแนนของขวัญมานะ lucky โชคดี โชคดีที่ได้เกลือ เค็มเค็มทุกมือ ไม่เป็นโรคไตให้รู้กัน What? What the fuck? นั่นแหละ ตามนั้นอ่ะ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นก็ไม่ได้นะทุกคน ไม่ขึ้นก็ไม่ได้ ผมก็ขี้เกียจย้ายประเทศแล้วนะ มันเหลือใบสุดท้ายอ่ะ โอ้ ตาย โอ้ ตาย โอ้ 6,000 ละ โอ้โห อย่าให้ถึง 7,000 เลย ขอเถอะ หนุ่ม ไอ้หนุ่ม โอเค เรียบร้อยไหม ขึ้นชื่อแล้วครับทุกคน <sighs> เหนื่อยจริงๆนะ แค่สุ่มอีเวนต์ก็เหนื่อยละนะครับ ปกติต้องไปนั่งอัดตัดคลิปอีกนะครับ เฮ้ย อะไรวะ สุ่มก็เหนื่อยแล้ว โอเค ตอนนี้ก็อัดเวลา 5 โมงนะครับ มา เอา แลกก่อนสิ โอเค มาทุกคนมาเราแลกเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราค่อยแลกทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการสะสม เมื่อเราได้ A บวกครบ 4 ใบเนี่ย มันจะสามารถไปแลกไอ้ เอ้ย ผมแลกอะไรไปอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ผมแลกอะไรไปวะเนี่ย อ๋อ ธรรมดาไม่ครบโอ้กูอยากจะร้องไห้ อะไรครับเนี่ย ธรรมดาไม่ครบหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ย หมดแล้วเหรอ อันน่ะ กูนึกว่ากูผิด โอเค งั้นเดี๋ยว อ่ะ มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ ก็คือเล่นตรงนี้นะครับ 2 วันก็ได้แล้วนะ แต่ว่า ผมจะรีวิวเลยนะครับ ผมก็จะ หา A อีกแค่ใบเดียว แล้วเดี๋ยวผมไปทำภารกิจ triple นะ triple นะ โอเค หาแค่ใบเดียวนะครับ หาแค่ใบเดียว แล้วค่อยมาสรุปยอดกันนะครับ มาครับทุกคน เมื่อกี้สายเข้านะ ก็ผมก็มาใหม่ละ มา เขาหา A บวกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากหารอเวลาเขาได้นะครับ 2 วันไปนั่งเล่น triple นะครับ จบ สอง สร้างแบบสร้างติดกัน3ที่อ่ะ นะครับ ก็จะได้ triple นะครับ ผมก็จะไปทำอยู่ แต่ขอหา A สักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องรอ 2 วันนะ ทำให้หมดวันนี้ไปเลย เอามา จึ๊บเรียบร้อยได้ A บวกนะครับตอนนี้เราก็ปิดอีเวนต์แล้วนะเพราะว่าเราไปเล่น triple อีกครั้งหนึ่งนะครับไปมาสุ่มอันนี้ก่อนนะครับดูซิว่าได้อะไรจึ๊บ ก็แต่ของก็กากอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ของดีเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห อย่าบอกนะ เอ้ยยังเปลี่ยนให้อยู่ โอเคนะแล้วก็ได้ครบแล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่น triple อีกรอบหนึ่งนะตอนแรกเป็นตัวนี้นะครับส่วนจี้ไพ่ผมก็จะมารีวิวเหมือนกันนะรอรับชมได้เลยนะครับทั้ง2จี้ผมเหมาให้นะครับช่องผมเหมาให้มา ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะรอรับชมได้เลยนะคลิปนี้เราก็หมดไปประมาณ 6,000 นะครับ 6,600 นะครับหมดประมาณ 6,600 เพชรเลยนะ 6,650 เพชร เฮ้ย 6,550 เอ้าตีไปว่า 1,600 แล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ 6,600 นะโอเค ใช่ปะวะ เออใช่โอเคครับใช่ ตามนั้นนะครับ เราปิดไปสำหรับจี้เดียวนะเดี๋ยวอีเวนต์หน้าก็จะมาทำอีก ไม่ได้มาทำเดี๋ยวมารีวิวเลยแล้วกันนะแล้วผมไปบอกยอดทีหลังเนาะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง watGamer ด้วยนะ watGamer ทันคลิปดีคลิปใหม่ทุกคนได้ตัวตลอดเลยนะขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงจบคลิปนะครับสวัสดีครับทุกคน